สวัสดีครับ ผมไปครับ เป็นประธาน cheer รุ่น หนึ่งสองแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์นะครับ เป็นรองประธาน cheer รุ่นหนึ่งสองแปดครับ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมาโฆษณางานที่ชื่อว่างานสุวรรณสมโภชครูอาวุโสนะครับน้อง วันที่ สิบแปด มกราคมนี้ ที่ชั้น หก นะครับน้องห้องประชุม เราจะมีงานนี้กลับมาจัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน้อง
โอเคครับ พี่ก็อยากเชิญชวนน้องๆ หรือพี่ๆศิษย์เก่านะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมกับในงานงานนี้นะครับ ในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้เนี่ย เพราะว่าพี่เชื่อว่าน้องๆศิษย์ปัจจุบันเนี่ย มีหลายคนที่อาจจะยังไม่เคยเจอ brother บางท่าน หรือว่า master บางคนนะครับ ที่เขาเกษียณไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ย พี่เชื่ออย่างเต็มร้อยครับว่าสปิริตของเด็กอัสสัมชัญทุกคนเนี่ย จะมาหารุ่นพี่หรือมาหา brother นะครับ พี่ขอฝากไว้อย่างนึงครับ พี่อยากเจอพวกเราทุกคน หรือพี่ๆศิษย์เก่าทุกคนนะครับ
ก็สำหรับน้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่เป็นชาวอัสสัมชัญนะครับ ที่เดินมาและอาจจะเห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ พวกผมสองคนนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มางานนี้นะครับ ในวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ ย้ำอีกรอบนึงครับ วันที่ สิบแปด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดนะครับ อาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยได้นะครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ ครั้งสำคัญของพวกเราชาวอัสสัมชัญทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ งานนี้ อาจจะมีติดอยู่ตามตึกนะครับ อย่าลืมเดินผ่านแล้วอย่าลืมอ่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ